สวัสดีจ้าเพื่อนๆหัวข้อก็คือทำสมาธิค่ะ นะคะ ทำสมาธิทุกครั้งค่ะ ที่เราจะทำอะไรเราก็ต้องทำสมาธินะคะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆสวัสดีค่ะหนึ่งนาทีแล้วนะคะ ป้าก็นั่งนั่งนิ่งๆทำสมาธิหนึ่งนาทีนะคะหนึ่งนาทีนะคะ น้องวีค่ะน้องวีน้องวีน้องวีนะคะ <laughs> น้องอาทิตยาค่ะเมื่อกี้เข้ามาปุ๊บก็สิบแปดนาทีเลยสิบแปดนาทีก็ต้องลงแล้วนะคะเนาะ ถ้าเลยกว่านั้นไม่ได้ค่ะถ้าเลยกว่านั้นโอ้โหป้าต้องมาไม่ประมวลผลอีกมันก็ยุ่งอีกนะคะ แล้วก็ไลฟ์ไลฟ์สด เสียเวลาฟรีๆนะคะเนาะอะไร อันนี้เป็นคลิปที่สามนะคะคลิปที่สามแล้วนะคะ ป้าจะไลฟ์สี่คลิปค่ะหนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะคะ ป้าก็เอาอย่างนั้นแหละรอบเช้าก็เอาสี่คลิปนะคะ เดี๋ยวรอบสายค่ะรอบสายนะคะ รอบสายรอบสายนี่ป้า ก็จะไปไลฟ์สดเอาตรงนั้นนะคะ ไปไลฟ์สดทำงานกับบ้านดำนะคะ ได้สองนาทีแล้วนะคะสองนาทีแล้วนะคะเพื่อนๆเข้ามาหนึ่งคนแล้วนะคะสองนาที <laughs> ใครเข้ามาสี่ค่ะเข้ามาสี่แล้วนะคะ โอ้ย โหน้องวีน้องวี อืม น้องวีเข้ามาคนแรกนะคะเดี๋ยวนะคะ โหเมื่อวานค่ะคุณ ฉันไปตัดต้นกล้วยนะต้นกล้วยที่แบบมันฉันกินเด็ดกินลูกหมดแล้วนะคะ เพราะกล้วยน้ำว้าเตี้ยค่ะไม่ไม่ไม่สูงนะคะไม่สูงไม่สูงนะคะ นั่นแหละฉันก็เลย ไปเด็ดกินค่ะสุกเมื่อไหร่ก็เด็ดกินเด็ดกินนะคะจนหมดเครือนะคะ จนหมดเครือเสร็จนะ ฉันก็ตัดเครือมันออกตัดเครือมันออกแต่ใบยังไม่ได้ตัดนะคะแต่เมื่อวานเพิ่งตัดนะคะ เพิ่งตัดป้าก็เลยวันนี้ก็ต้องไป ไปไลฟ์สดค่ะไปไลฟ์สด ตัด ตัดไม้บ้างทำนู่นทำนี้บ้างนะคะเนาะอะไร หวัดดีจ้าหวัดดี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 นะคะสามนาทีแล้วนะคะยังไม่มีใครเข้ามาเลยค่ะเข้ามาเจ็ดคนค่ะเข้ามาชมเจ็ดคนนะคะสวัสดี แหละ ป้าก็ เมื่อวานไปตัดนะคะโอ้ยมดค่ะ มดคันไฟกันมันกัดป้ากัน ตัวนี่โอ้โหนะคะ มันกัดมาที่แขนนี่คันยุบยับยุบยับเลยนะคะ ทายาค่ะเมื่อวานนี่ทาทาน้ำผึ้งนะคะทาไอ้นั่นค่ะทาขี้ผึ้งนะคะทาขี้ผึ้ง แต่มันยังไม่ไม่ยุบนะคะป้าก็เลยเอายาหม่องทาไปค่ะมันถอนพิษค่ะนะคะ เมื่อวานไม่ได้ทายาหม่องค่ะนะคะ เมื่อวานทาแต่น้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งมันก็สกัดไอ้เวลาคันๆได้นะคะได้ได้นะคะอะไร เวลาป้าจะไปทำต้นหมากรากไม้นี่ต้องเอาไปด้วยนะคะต้องเอาไปด้วยนะคะ เวลาบางครั้งอ่ะ แป้งไอ้เนี้ย แป้งกางูอ่ะป้าต้องเอาติดตัวไปนะคะ ถ้าตรงไหนมีมดอ่ะป้าโรยไปเลยนะคะโรยนะคะ โรยไปเลยค่ะนะคะ ถ้ามดมันขึ้นตรงไหนนะคะต้นไม้นะคะคุณเชื่อไหม มันจะใบแดงหมดนะคะเราไปจับนะคะไปไปจับมันโอ้โหมดแดงมันเกาะนะมันจะกัดเราสุดๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะสละแป้งไงนะคะ สละว่าสละแป้งกางูไปหนึ่งกระป๋องนะคะจะไปโรยค่ะมันมันไอ้พวกมดพวกอะไรพวกนี้พวกนี้มันมันไม่ชอบกลิ่นแป้งนะคะมันไม่ชอบกลิ่นนะคะ มันเป็นแบบฆ่าเชื้อน่ะแป้งฆ่าเชื้อนะคะ เดี๋ยวป้าก่อนจะออกไปวันนี้นะคะ ต้องเอาไปโรยค่ะนะคะไปโรย เอาไปโรยตรงที่มันมีมดนะคะเนาะ มีมด โรยโรยกับพื้นดินนะคะโรยกับพื้นดินนะคะ โรยที่มันมีมดนะคะ น้องวี ดูถ่ายทอดสดนะคะสิบหกค่ะ เข้ามาสิบหกนะคะ กดไลค์หนึ่งนะคะกดไลค์หนึ่งยังไม่เข้ามาเลยนะคะได้ห้านาทีนะคะนี่เข้ามาสิบหกคนนะคะ เข้ามาสิบหกแล้วก็ออกไปนะคะตอนนี้ยังไม่ออกยังไม่ออกนะคะยังอยู่อยู่นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้ได้หกนาทีนะคะได้หกนาทีแล้วนะคะ หกนาทีแล้วนะคะก็เหลือสิบสองนาทีนะคะอันนี้เป็นคลิปที่สามนะคะ ป้าขึ้นไลฟ์สี่คลิปนะคะสี่คลิปป้าไลฟ์เอาเวลาค่ะเวลานะคะ อ่าถ้า ถ้ามัน ถ้ามัน อ่าได้ เขาเรียกอะไรนะคะ ได้ผ่านแล้วผ่านแล้วนะคะป้าก็จะไลฟ์ค่ะ ไลฟ์ติดจะติดยาวไปเลยค่ะไลฟ์ติดยาวไปเลยชั่วโมงสองชั่วโมงก็ว่าไปนะคะ ถ้าป้าจะทำงานป้าก็จะเอาโทรศัพท์ไปนะคะทำงานนั่นแหละ หวัดดีจ้าดัดดีจ้าน้องวีน้องวีน้องวีนะคะ น้องวีคนสวยจ้า <coughs> สวัสดีจ้าบ๊ายบายค่ะทักทายนะคะ โอเคค่ะ เข้ามาสองนะคะ กดไลค์ให้ป้าสองคนเข้ามาสิบสามคนนะคะเมื่อกี้เข้ามาสิบหกนะคะ หวัดดีจ้าน้องโอค่ะ <coughs> น้องโอลันนะคะน้องโอลันน้องโอลันค่ะน้องโอลันนะคะสวัสดีค่ะ อ่าสวัสดีค่ะน้อง น้อง เบนนะคะน้องเบนนะคะสวัสดีน้องเบนนะคะ ป้าก็ชวนทุกคนน่ะทำสมาธินะคะ ทำนามาสมาธิให้ค่ะจิตใจ จิตใจให้จิตใจมันเข้มแข็งนะคะจิตใจเข้มแข็งนะคะ แบบว่าเรา จิตใจเข้มแข็งเนี่ยคือเราไม่ใจอ่อนไม่ใจอ่อนให้กับคนอื่นนะคะ ไม่ไม่ไม่ไปใจอ่อน ไม่ไปใจอ่อนคนที่เขามาหลอกลวงเรามาชวนอะไรเราอย่างเงี้ยเราเราไม่อ่อนโอนตามนะคะ เราต้องมีความคิดเป็นของตัวเองนะคะนั่นแหละทำสมาธิมันจะมีสติเยอะกว่าเยอะกว่าที่เราไม่ทำนะคะ น้องวีค่ะทักทายทักทายนะคะ สวัสดีค่ะหนูชื่อ อ๋อหนูชื่อแพรนะคะสวัสดีค่ะ น้องแพรสวัสดีค่ะป้าก็เรียกแต่หนูน้องเอนะคะน้องแพรนะคะ เพราะไอโบบายมันเป็นภาษาอังกฤษตัวเอใช่ไหมคะเนาะอะไร แล้วก็นี่ใครหนอใครหนอ อันนี้ตัว ตัวโอนะคะน้องโอแล้วกันนะคะเนาะ น้องโอค่ะสวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดี สวัสดีสวัสดีกันทุกคนนะคะเข้ามาสิบกดไลค์สี่นะคะไลค์สี่นะคะ โอเคค่ะนั่นแหละให้ทุกคนทำสมาธินะคะทำสมาธิแล้วจะมีสตินะคะ เวลาเรียนหนังสือถ้าเรามีสมาธิเราจะตั้งใจเรียนนะคะตั้งใจเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ คุณกระท้อนนะคะคุณกระท้อน พิน พินแคนนะคะ พินแคนนะ พินแคนนะคะ สวัสดีค่ะ หนูไม่ได้ไปโรงเรียนค่ะ โอเคค่ะ หยุดอ๋ออ๋อหนูหยุดโรงเรียนเหรอลูกเหรอ โอเคค่ะ หยุดก็หยุดนะคะ อืม น้องวีค่ะ น้องวีนะคะ ตอนนี้เหลือเหลืออีกเก้านาทีเก้านาที เหลืออีกเก้านาทีก็จะลงนะลูกนะ ลงแล้วก็ขึ้นใหม่นะลูกขึ้นใหม่อีกคลิปหนึ่งแล้วลูกนะ ตอนนี้มันเป็นคลิปที่สามลูกนะคะ ช่วยกันทำสมาธิด้วยนะคะเนาะหวัดดีหวัดดีทุกคนช่วยทำกันสมาธิด้วยนะคะ สมาธิทำให้เรา เราถ้าเราทำสมาธิเนี่ย เราจะได้อุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะ ที่เราทำสมาธิมันเป็นอาหารทิพย์นะคะ เป็นบุญกุศลที่บริสุทธิ์ผุดผ่องนะคะ ที่เราทำเองนะคะ ทำเองแล้วก็กรวดน้ำให้ตัวเองด้วยนะคะ อ่าโหสีให้ตัวเองด้วยนะคะ อ่า แล้วก็ อุทิศส่วนกุศลให้ตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็โหสีให้คนอื่นด้วยนะคะ เราทำควบคู่ไปเลยค่ะนะคะ อุทิศส่วนกุศลให้ตัวเราเอง แล้วก็ให้เจ้ากรรมนายเวรให้เทวดารักษานะ เทวดา พวกเราอะทุกคนอะมีเทวดาของตัวเองนะคะ ที่เราเดินเหินไปไหนมาไหนไปไหนมาไหนเนี่ย เทวดาเดินคุ้มครองเรานะคะ ถ้าเราถ้าเรายังไม่ถึงคาดนะคะ ยังไม่ถึงคาด เทวดาก็ปกป้องตัวเราตลอดนะคะ หนูกดไลค์ติดตามให้แล้วเออ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้ไลค์ เข้ามาชมสิบสี่นะคะสิบสี่ สิบสี่นะคะ แล้วก็ กดไลค์หกนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่กดไลค์ให้ป้านะคะ นั่นแหละ ป้าก็จะพูดเรื่องสมาธิเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้เหลือเหลือเหลือ เหลือเจ็ดนาทีลูกเจ็ดนาทีป้าก็จะลงแล้วก็ขึ้นใหม่นะคะ แล้วพวกหนูหนูก็เข้ามาใหม่นะคะเนาะ เหลืออีกเจ็ดนาทีค่ะเจ็ดนาที เข้ามาอีกห้านะคะ เข้ามาห้านะคะ ทำไมเขาถึงไม่บวกเขาไม่บวกตรงนี้ค่ะเขาไปบวกข้างในนะคะ หรือหรือต้องให้เรากด เราก็ไม่เข้าใจนะคะเนาะ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ ถ้ากดมันก็จะบวกอยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะเนาะ เดี๋ยวต้องต้องให้ถามผู้รู้เขาค่ะนะคะ ถามผู้รู้เขานะคะ เราไปทำซีซัวเดี๋ยวก็เออนะคะ กำลังไลฟ์อยู่วุ่นวายเลยกันนะคะเข้ามาแปดค่ะเข้ามาแปดนะคะ เข้ามาแปดพอพอแปดอันนี้เข้ามาเก้าอีกนะคะเข้ามาเก้านะคะอะไร ถ้าเข้ามาเข้ามาเข้ามาอย่างนี้นะคะ ธรรมดามจะอยู่ข้างหน้านะคะ เป็นร้อยเป็นอะไรมันอยู่ข้างหน้านะแต่เห็นของแต่ของคนอื่นนะคะเขาอาจจะกดก็ได้เขากดเขากดให้มันอยู่ข้างหน้าเราก็ไม่รู้นะคะกดผู้ติดตามเนาะ <coughs> หนูไปกินข้าวก่อนนะคะโอเคลูกไปกินข้าวเลยค่ะ น้องแพรนะคะสวัสดีสวัสดีค่ะน้องแพรค่ะ น้องแพรชื่อน้องแพรนะคะไปกินข้าวเลยลูกบ๊ายบาย กินข้าวแล้วตอนนี้มันกี่โมงแล้วลูกเอ้ยโรงเรียนมันเปิดแล้วเหรอโรงเรียนโรงเรียนประเทศประไทยแล้วมั้ง โอ้เจ็ดโมง เจ็ดโมงห้าสิบกว่าแล้วลูกเหลืออีกสามนาทีจะแปดโมงแล้วนะ แล้วหนูเข้าโรงเรียนกี่โมงอะลูกอืม อ๋อ bye bye โอเคลูก bye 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 น้อง น้องแพรค่ะ bye bye ลูก bye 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 นะคะไปโรงเรียนเลยลูกไปโรงเรียนเลยนะคะ แล้วก็คุณโอนะคะ คุณโอทักทายค่ะคุณโอแล้วคุณพีน่ะนะคะเนาะ พี เอส อะไรก็ไม่รู้นะคะนะคะ สิบสามนาทีนะคะ bye bye จะ bye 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 ทุกคนค่ะทุกคนนะคะ เข้ามาสิบสองนะคะกดไลค์ กดไลค์หกนะคะ เข้ามาแปดค่ะกดไลค์หกนะคะ ไอ้ที่เข้ามาชมเนี่ยก็ไม่บวกนะคะไม่บวก แต่ถ้าค่าคอมเมนต์มาเนี่ยเขาจะบวกเก็บไว้นะคะนะคะ สิบสี่ค่ะเหลือสี่นาทีนะคะเดี๋ยวเหลือสี่นาทีก็ลงอีกคลิปหนึ่งนะคะ อีกอีกคลิปหนึ่ง อีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปที่สี่ตอนนี้มันคลิปที่สามอยู่นะคะ นั่นแหละ พอเป็นคลิปที่สี่ป้าก็จะไปอีกบ้าน จะไปบ้านดำนะคะไปบ้านดำไปไลฟ์สดบ้านดำอีกหนึ่งชั่วโมงนะคะ ป้าออกไปทำงานข้างนอกนะคะออกไปทำข้างนอกนะคะ ไปสับใบไม้ไปผสมปุ๋ยไปทำอะไรต่ออะไรพวกนี้นะคะเนาะอะไร หวัดดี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 กันทุกคนนะคะเนาะ เดี๋ยวป้าก็จะไปนั่นแหละนะคะ ไปจัดการกระสอบปุ๋ยนะคะกระสอบปุ๋ยนะคะว่าดินมันเป็นยังไงอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวเอาเอามาเทแล้วผสมกันค่ะเอามาเทผสมกันก่อนนะคะ เอาเทเทแล้วก็เอามาผสมกัน นะคะ ตอนนี้ สิบห้านาทีค่ะเหลืออีกสามนาทีนะคะ พอสิบแปดป้าก็จะลงนะคะเพื่อนๆทุกคนลงแล้วก็ ลงแล้วก็ขึ้นใหม่นะคะขึ้นใหม่นะคะ พอป้าไลฟ์ทีละสิบแปดนาทีสิบแปดนาทีสี่ครั้งนะคะ ตอนนี้เป็นครั้งที่สามนะคะเพื่อนๆเนาะ หวัดดีค่ะหวัดดีค่ะขอบคุณขอบคุณทุกคนนะคะ ป้าสุวิมล ลีอมรสิรินะคะ เข้ามาไลฟ์สดมาชวนเพื่อนๆ ทำสมาธิกันค่ะนะคะ ทำสมาธิมันจะได้บุญกุศลนะคะได้บุญเยอะนะคะได้บุญเยอะนะคะ ได้บุญเยอะค่ะได้บุญเยอะนะคะ ได้บุญที่เราทำสมาธิเนี่ยได้บุญบริสุทธิ์นะคะ ได้บุญบริสุทธิ์ค่ะเราทำเองเราไม่ต้องไปซื้อไปหานะคะ เราไม่ต้องไปซื้อไปหาเราทำของเราเองค่ะนะได้บุญเยอะค่ะได้บุญเยอะนะคะ นั่นแหละถ้าคุณทำสมาธิทุกวันทุกวันคุณไม่ไปคดโกงใครคุณไม่ไปโกหกใครนะคะ ไม่โกหกใครแล้วก็ไม่ผิดลูกผิดเมียใครนะคะไม่ทำผิดนะคะ คุณก็จะได้ไปขึ้นสวรรค์ค่ะสวรรค์ชั้นไหนก็ได้ค่ะ ไม่ต้องชั้นสูงสุดนะคะ ชั้นต่ำสุดก็ได้ค่ะขอเป็นสวรรค์นะคะ <laughs> นะ ขอให้เป็นสวรรค์ค่ะนะคะเพื่อนๆอืม อันแหละพยายามทำค่ะป้าทำทุกวันทุกวันค่ะ กินข้าวเดินจงกรมทำต้นไม้ทำอะไรป้าก็ ป้าก็ไลฟ์สดตลอดไลฟ์สดตลอดเพราะป้า มันนั่นช่วงทำงานค่ะถ้าอยู่ดีๆไลฟ์สดอย่างเดียวงานก็เสียค่ะนะคะงานก็ไม่ได้ทำนะคะ ป้าก็ต้องทำงานด้วย ทำงานด้วยตัดต้นไม้ด้วยผสมปุ๋ยด้วยนะคะ ทำทุกอย่างอ่ะทำทุกอย่างนะคะทำทุกอย่างนะคะ และ ตอนนี้สิบเจ็ดแล้วนะคะ สิบเจ็ดแล้วเหลือหนึ่งนาทีป้าป้าจะลงแล้วเข้ามาใหม่นะคะนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะที่ ที่เข้ามาสนับสนุนป้าสุวิมล ลีอมรสิรินะคะ สุวิมล ลีอมรสิริค่ะอายุเจ็ดสิบหกนะคะ ป้าก็มาไลฟ์เอาเวลาค่ะนะคะยังยังเวลายังไม่ครบนะคะต้องไลฟ์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ต้องไลฟ์ไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณทุกคนนะคะ สวัสดีสวัสดีจ้า สิบเจ็ดนาทีแล้วลูกนะคะ สิบเจ็ดห้าสิบสิบแปดแล้วนะคะโอเคนะคะบ๊ายบายนะเดี๋ยวเดี๋ยวน้องบีน้องบีเข้ามาใหม่นะคะบี บีหนึ่งสองสามนะคะทักทายค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาใหม่นะคะเข้ามาใหม่นะคะ เดี๋ยวป้าจะขึ้นอีกอีกคลิปหนึ่งนะคะเข้ามาใหม่นะคะ ตอนนี้ป้าจะลงแล้วนะคะสวัสดีจ้า